MITSUBISHI TRITON ปี สองพันสิบสอง ครับ เครื่องเบนซิน สองจุดสี่ เดิมโรงงานนะครับ CNG สลับออกเรียบร้อย ตอนนี้ใช้เบนซินล้วนนะครับ สีสันรอบตัวสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกบวก แม็กเดิมโรงงานครับ ยางปี ยี่สิบสอง รถเล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบภาษี หกแปด สภาพเลี่ยมๆสวยๆเลยครับ รถจบๆ ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างดี นิ่มๆ นุ่มๆเลยครับ คัสซีสวย ภายในเบาะผ้าสวยสะอาดนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีคราบเลย ประมาณนี้ครับ แคปหลังกว้างขวางนั่งสบาย รถรอบตัวสวยครับ สีสวยเลยเงาเงาใสๆ บอดี้สวยครับ ตอนไม่มีขยับเลยครับ หน้าท้ายไม่มีชนหนัก ท้ายท้อง ลอนกระบะสวยๆเลย บอดี้สวยจัดไม่มีไขเลยนะครับ เดิมๆ มานี่ครับรอบตัวขายกระดูกถูกไปเลย สตาร์ทเครื่องให้ชมนะ ติดทีเดียวนิ่มๆเงียบๆนะครับ เลขไมล์แสนสามกว่า ประมาณนี้ สนใจไปลองชมลองขับดูได้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย